ผมได้เข้าไปดูเพจ Facebook ของข่าวสดนะครับเขาได้มีการพูดถึงการกู้เงินผ่านทางแอปเป๋าตังนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมหลายคนก็สงสัยว่าการให้บริการตรงนั้นถ้าไปยื่นกู้เนี่ยจะได้รับเงินจริงไหมนะครับคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะว่าถ้าไปกู้เงินแล้วบังเอิญว่าคุณมีคุณสมบัติผ่านและคุณก็ผ่านการอนุมัตินะครับผมจะได้รับเงินจริงๆนะครับผมซึ่งอันนี้คือสินเชื่อถูกกฎหมายเลยนะเป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างธนาคารกรุงไทยแล้วก็แอปเป๋าตังนะครับผมโดยที่ทางกรุงไทยเนี่ยต้องการที่จะเข้ามาเล่นในส่วนของการกู้เงินแบบดิจิตอลแบบเต็มตัวแล้วก็มีเขาเรียกว่าฐานนะ เอฟ ซี ของทางเป๋าตังนะที่มีสี่สิบกว่าล้าน user เนี่ยนะครับผมพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีใช่ไหมครับผมแต่ทีนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าใครบ้างที่กู้ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากู้แล้วเนี่ยนะครับผมมันต้องทำยังไงสมัครยังไงนะฮะคือผมจะบอกแบบนี้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ได้ใหม่นะ หลายคนที่ไม่ตามข่าวคุณอาจจะเจอปั๊บเฮ้ยว้าวตัวนี้มันอยู่ในแอปเป๋าตังนะมันน่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะครับผมบอกเลยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ของธนาคารกรุงไทยเนี่ยคุณจะคุ้นหูกับสินเชื่อคำว่ากรุงไทยใจปั้ม มันคือตัวเดียวกันเด้นะฮะ มันคือตัวเดียวกันเด้ๆเลยแถมเวลาที่เราจะยื่นกู้ต่างๆเนี่ยนะครับกรุงไทยใจปั้มคุณยื่นกู้ไปครั้งหนึ่งคุณสมัครไม่ผ่านนะเว้นระยะไว้อีกสักสามเดือนถึงจะยื่นใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ธนาคารกรุงไทยอยู่แล้วและคุณก็เคยยื่นสมัครกรุงไทยใจปั้มอยู่แล้วแต่บังเอิญว่ามันสมัครไม่ผ่านนะครับคุณจะมาสมัครตัวนี้ก็คือมีค่าเท่าเดิมครับไม่ผ่าน นะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเลย ทีนี้ผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูก่อนนะครับว่า อ่าถ้าเกิดว่าคุณจะกู้ตัวนี้จริงๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอาชีพผู้ประกอบการสามารถยื่นกู้ได้นะมีรายได้ประจำก็สามารถยื่นกู้ได้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นการยื่นกู้นะครับผมจะขึ้นอยู่กับผู้ที่พิจารณาคือทางธนาคาร ผู้ให้บริการเท่านั้นนะครับ กู้ได้วงเงินนะฮะคือห้าเท่าของเงินเดือน นะก็แล้วแต่ว่าเราจะเงินเดือนเท่าไหร่ผมเท่าที่ผมจำได้อย่างกรุงไทยใจปั้มเนี่ยนะครับผมตั้งฐานเงินเดือนในการกู้คือฐานเงินต้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปพอกู้ได้มันจะได้ประมาณห้าเท่าใช่ไหมนั่นมันก็จะประมาณนั้นนะฮะ แล้วส่งนานสูงสุดคือหกสิบเดือน นะฮะส่งหกสิบเดือนอัตราดอกเบี้ยผู้ที่มีรายได้ประจำจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ประกอบการจะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ในกรณีแบบพิเศษพิเศษนะนะฮะจะอยู่ประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะสมัครเนี่ย ปกติแล้วกรุงไทยใจปั้มเนี่ยจะเป็นบริการที่คนที่ใช้ของธนาคารกรุงไทยเป็นหลักนะครับผมจะสามารถยื่นกู้ได้ทีนี้คนที่ใช้ธนาคารอื่นเนี่ยสามารถยื่นกู้ได้ไหมผมลองไปสืบค้นข้อมูลดูแล้วนะครับว่าปรากฏว่าคนที่เป็นธนาคารอื่นเนี่ยก็สามารถจะยื่นสมัครได้แต่ว่าคุณจะต้องมี statement นั้นมาด้วยนะแต่ถ้าจะให้ดีเลยคือใช้ของธนาคารกรุงไทยคือจบนะครับเพราะบางคนเนี่ยเอาของที่อื่นมาสมัครต่างๆเนี่ยคือก็มีโอกาสโดนปัดตกเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วมันสมัครยังไง ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะต้องมี application เป๋าตังนะแล้วก็เตรียมกรุงไทยเน็กไว้ด้วยเพื่อความสะดวกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมีกรุงไทยเน็กก็เข้าไปกู้ในกรุงไทยเน็กก็ได้เหมือนกันตัวเดียวกันนะฮะ พอเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะสมมติว่านี่อาจจะกู้ผ่านแอปเป๋าตังนะคุณเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ กดไปตรงคำว่าบริการนะฮะในหน้าแรกจะมีคำว่าบริการนะคุณกดเข้าไปตรงบริการหลังจากนั้นนะครับกดไปตรงคำว่าสมัครสินเชื่อออนไลน์ในหน้าบริการนั่นแหละครับผมคุณผู้ชมกดเข้าไปเลยครับนะแล้วหลังจากนั้นนะครับผมจะมีการให้ระบุอาชีพเงินเดือนวงเงินที่ขอนะครับอะไรต่างๆคุณก็ระบุไปนะฮะแล้วคุณก็กดดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะให้เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นปั๊บ ในข้อที่ สามจุดสอง เนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับพวกเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมให้อ่านดูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็พอเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยกดลูกศรด้านบนนะครับเพื่อกลับไปหน้าสมัครสินเชื่อนะแบบที่ผมเห็นแล้วนะแบบแบบนี้นะครับผมคลิกไปปั๊บ แล้วให้คุณกลับมากดสมัครสินเชื่อใครจะอ่านก็อ่านแต่ผมอ่านแล้วนะฮะ โอเคแล้วหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยมันจะมีหน้าตาข้อมูลส่วนบุคคลเด้งขึ้นมาเพราะว่าในแอปเป๋าตังก็จะมีประวัติของเราอยู่แล้วนะครับผมถ้ามันไม่โอเคกดแก้ไขถ้ามันโอเคก็กดปุ่มถัดไปนะฮะหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยจะเข้าสู่หน้าขอข้อมูลเพิ่มเติมนะกรอกให้ครบถ้วนนะกรณีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทนะครับผมคุณจะต้องตอบคำถามนะเรื่องมีสินเชื่อส่วนบุคคลกับสถาบันทางการเงินอื่นหรือไม่นะถ้าคุณตอบทุกอย่างครบถ้วนแล้วกดถัดไปนะ ในส่วนของการตรวจสอบข้อมูลอีกหนึ่งรอบนะแล้วถ้าเกิดคุณโอเคปั๊บเนี่ยก็ไปต่อถ้าเกิดว่าคุณไม่โอเคคุณก็กดแก้ไขเห็นไหมครับนี่ผมแก้ไขอยู่นะฮะถ้าโอเคแล้วก็ยืนยันและส่งใบสมัครนะครับกดไปปึ้งไปเลย นะหลังจากนั้นปั๊บมันจะมีหน้าให้ยินยอมแนะนำข้อมูลของเราเนี่ยไปจำลองนะเครดิตเพื่อคือเราก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับผมถ้าทุกอย่างโอเคแล้วต้องกดยินยอมด้วยนะกดยินยอมแล้วไปต่อนะครับและหน้านี้ก็เหมือนกันอ่านข้อมูลเสร็จปั๊บกดยินยอมแล้วก็ไปต่อนะครับหลังจากนั้นมันจะให้ใส่รหัสพินโค้ดหกหลักนะครับคุณก็ใส่ไปนะระบบจะแสดงสถานะขึ้นว่ากำลังอยู่ในช่วงการพิจารณานั่นเองนะครับผมนะพอคุณกดปุ่มกลับสู่หน้าหลักเนี่ยคุณจะเห็นผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับผมและเข้าไปเช็คสถานะการสมัครได้นะครับโดยที่คุณไปกดตรงอัปโหลดเอกสารเพิ่มเติมนะฮะตรงนั้นเนี่ยจะสามารถอัปโหลดสำเนา statement ต่างๆสลิปเงินเดือนล่าสุดต่างๆนะครับผมคุณสามารถอัปโหลดผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะพอเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยดูเอกสารแล้วก็อัปโหลดกดไปนะครับมันจะมีให้อัปโหลดทีละอันนะฮะคุณสามารถที่จะอัปโหลดได้ตั้งแต่ statement สลิปเงินเดือนเนี่ยต่างๆเนี่ย คลิกตามลูกศรแล้วก็อัปโหลดมันขึ้นมานะครับผม แล้วก็พอคลิกสมมติว่าคลิกที่เลือกอะไรสักอย่างนึงใช่ไหมคุณอาจจะเลือก statement ปั๊บเนี่ยพอคุณคลิกปั๊บเนี่ยนะครับผมมันจะมีเรื่องของการเลือกเอกสารที่ต้องการเช่นแบบจากไฟล์รูปภาพก็ได้นะครับผมนะฮะพอทุกอย่างเรียบร้อยปั๊บให้กดอัปโหลดเอกสารขึ้นไปนะฮะแล้วหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็ รอนะครับผมถ้ามันเรียบร้อยเนี่ยในส่วนเอกสารจะขึ้นสีเขียวเป็นเป็นพืชเลยนะครับผมนะแล้วก็ทีนี้ก็รอการพิจารณาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่ต้องการสมัครนะครับถามว่าสมัครมันได้เงินจริงไหมมันได้เงินจริงถ้าคุณผ่านแต่ถามว่ามีโอกาสได้ผ่านไหมก็มีเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าไปกู้เลยจะได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ใช่นะคุณผู้ชมฟังผมนะสินเชื่อทุกตัวออกแบบมาแล้วว่าจะมีแค่เฉพาะบางคนที่สามารถเข้าไปกู้แล้วก็ผ่านนะจะมีจำนวนจำกัดอยู่แล้วนะคุณมีโอกาสไปสมัครก่อนถ้าเกณฑ์คุณผ่านคุณก็มีรายได้เอ้ยเขาเรียกว่าคุณก็มีโอกาสได้นะไม่ใช่มีรายได้คุณมีโอกาสได้รับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปกู้ต่างๆเนี่ยเตรียมเอกสารให้พร้อมเวลาที่เขามีมาให้ปั๊บเราจะได้ยื่นได้ทันทีเลยนะครับผมอย่าลืมติดตามข่าวสารเกี่ยวเรื่องสินเชื่อไว้ด้วยสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงของการทำธุรกิจเนี่ยเขาก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อต่างๆไว้เผื่อเป็นจุดสำรองเวลาที่คนทำธุรกิจปั๊บเนี่ยต้องการใช้ทุนสำรองปั๊บเขาจะได้ไปหาทันทีได้เลยนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้เนาะอ่ะเอาข้อมูลดีๆมาฝากครับคุณผู้ชมไขข้อสงสัยด้วยเผื่อหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันมันเป็นมิจฉาชีพไหมมันข่าวจริงเปล่านะครับผมมันทำได้จริงนะมันทำได้จริงแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ